ว้าว เฮ้ ฮัลโหล Oh my God. ว้าว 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 Hey, elephant. โอ้ Elephant. ว้าว โอ้ย ช้าง Elephant. Hey. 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 No. Elephant. ช้าง Elephant. ช้างตัวที่สอง ว้าว Let's go. นี่ จับมันขึ้นมาเดิน No. ไปแล้ว Hey, Dinosaurus. Dinosaur. ว้าว เย่ โอ้ ใส่ตรงไหน นี่ไงทุกคน นี่ ประกอบร่างไดโนเสาร์ หางอยู่นี่ นี่ไง ใส่ตรงนี้ เฮ้ย No. เยี่ยมเลยทุกคน ว้าว เย้ ไดโนเสาร์ ไทรเซราทอปส์ โอ้ Oh my God. ไทรเซราทอปส์ ไปเลย Let's go. นี่ Cow. Cow. ว้าว Cow. ว้าว ว้าว อ้าว กินหญ้าหน่อยเร็ว ฮ่าฮ่า อำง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 ำ มาทางนี้ มาทางนี้ อ้าว กินหญ้า กินหญ้าเร็ว อ๋อ กินหญ้าเลย ว้าว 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 โอเค ว้าว ดูนี่ทุกคน ว้าว ลิงชิมแปนซี ย่าฮ่า แม่วัว มอ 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 เฮ้ย Motorcycle tiger. ว้าว Motorcycle tiger. โอ้โห โอเค บายบาย.